สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนเย็นนะครับ สวัสดีครับ ยามเย็นนะครับ มนจะไปแกงผักบวบเหลี่ยมนะครับ แล้วก็จะหาผัก แต่มันจะมีบักลูกน้อยๆ ไปแกงด้วยนะครับ แกงใส่ลูกแบบนี้มันจะหวานมากเลยนะฮะ แล้วก็ดอกสีเหลือง โดยเฉพาะดอกสีเหลืองๆ ด้วยนะครับ นี่เป็น ถ้าเกิดฟ้าแดดอะไรเงี้ย มันก็จะอร่อยเนาะ ตึงเสียงมองก็ต้องเสียงเฮาแหละสาวเอ้ย อันนี้แบบนี้แซ่บมากนะครับ หมากน้อยมันเยอะมากเลยครับ แล้วก็เอาไปแกงแซ่บๆ นี่ฮะ
นี่ เอา เล็กๆ นะ เอา
เฮ้ย เก่งมาก เอา เนี่ย ผักงามๆ ครับพี่น้องดูสิ งามมากเลย โอเค เดี๋ยวมนไปแกงก่อนนะครับ เนี่ยครับ ทีนี้ก็มนก็มา อันนี้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มนก็จะเอาไปใส่ตัวผัก แล้วก็จะมากินกันเลยนะครับ ดู นี่ เขาเรียกว่าอะไร บวบเหลี่ยมเยอะแยะไปหมดเลยครับ ก็จริงๆ เอาไม่ต้องให้มันเดือดก็ได้นะครับ มนก็จะเอาบวบเหลี่ยมลงไปก่อนนะครับ นี่ แล้วก็จะใส่ลงไป ถ้าเกิดว่าบวบเหลี่ยมมันเปื่อยแล้ว มนก็จะใส่ตัวผักตามหลังนะครับ นี่ แล้วก็จะตำพริกสดนะครับ แล้วก็จะตำพริกสดนะครับ แล้วก็มีเกลือ มีชูรสอะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ย ก็กำลังจะทำกับข้าวด้วยกันเนี่ย
ปานั่งของมาตัวข้าวเหมือนกัน
ทีนี้ก็ใส่ตัวผักนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ปิดฝาสักแป๊บนึง แล้วก็รับประทานได้เลยครับ กินง่ายอยู่ง่ายนะครับ แบบสไตล์ของมนนะฮะ แบบบ้านๆ นะครับ ถ้าใครชอบกินผักก็มาเที่ยวบ้านมนได้นะครับ ในหนองเป้าเขาก็มาหานะครับวันนี้ โอเค เดี๋ยวสุกก็ไปกินกันนะครับพี่น้อง พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สุกแล้วครับพี่น้อง มา ทีนี้ แกงผักแอ่นแอ่นแอ่นนะครับ โอ้ย หก ไข่โซหนาล่ะ แล้วก็อันนี้ก็พริกตำของไอ้ลื่นขาลำเขานะครับ <laughs> มา มา มาครับ พี่น้องกินกัน แซ่บไม่แซ่บนะคะ ก็แม่บ่าววัน แล้วก็ยินลื่นขาลำ แล้วก็ยายเกียงผมหยิกเขานะครับ มา
มีบ่าววัน บ่าววันไม่ได้ออกน้อง
ตายของบ่เลยผิวโนไปบ่เรียบนะ
อร่อย อร่อย
อร่อย
อร่อย
ฝีมือลื่นนะ อร่อยไปจ้ะ กินอันไหนลูกแม่นะ กึ่งกาหนาหม้อ
มาพี่บ่าวหมดอะไร
อันนี้จะเนียนกันนะ
อืม
เขาก็ทำหาอย่างลุงเงินที่เนี่ยว่าลุงเงินลุงเงิน
มันเต็มๆ อ่ะ
บวบอ่อนนะครับ มันจะหวานๆ เยอะๆ ประจำ ประจำต้องมาลูก ช่วงนี้หมอเขามาว่าให้กินแต่ผักเยอะๆ นะคะ มนก็กินผัก
ไอ้แกงหัวมันน่ะมัน
กินเยอะๆ ทุกคน ผักเยอะมากเลย เนี่ยครับ ผัก ผักแบบงามๆ สดๆ อร่อยไปเจอกึ่งกะกะ เกลือทงเขาก็พูดเร็วนั่นน่ะ กินเจ้าพี่นะ
ไปอยู่กง
หมอจิ้มเจียวกันนะ
นะครับ พริก มันไม่รู้เสียง ห้างเงินไปห้างแบงค์ ตักอะ เกือบสำลักพริกเลยครับพี่น้อง เพยกินก็ อันนั้นมันจะซักนะ ผู้เหลือขึ้นในเบียนงานในหมู่บ้านนะครับ งานประจำปี ขึ้นเนี้ยคงต้องอดดื่มแอลกอฮอล์แน่ๆ เลยหมดอะ เพราะว่าไม่สบายนิดหน่อยนะครับ หมากไม้ฮี่ไงที่บ้านมนเขาเรียกนะครับ บวบเหลี่ยมน่ะ แล้วป้อนแล้ว
แล้ว ก็กินอีกจานนึง
อร่อยไหม <laughs> โอเคครับ พี่น้อง มนต์ชีวิตคนไตต่างแดนก็จะลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปแกงยอดบวบเหลี่ยม แล้วก็กับลูกอ่อนบวบเหลี่ยม แล้วก็น้ำพริก พริกอะไรไม่รู้ น้ำพริกส้มของยายลินคาลัมเขานะครับ แล้วตอนนี้ก็ปากก็ต้องไปซ่อมมานะครับ ขอบคุณมากๆ ที่ติดตามนะ ขอบคุณครับ ที่ให้กำลังใจกันตลอดมาในแฟนเพจและใน YouTube เลยนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรยังไงกับพวกเราที่ทำคลิปแบบไม่ค่อยคอนเทนต์เท่าไหร่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ขอโทษขออภัยเลยจริงๆ นะคะ เพราะว่ามนเองก็ถ้าน้องๆ เขามา มนก็ต้องทำให้เขากินอะไรเงี้ย ถ้าบางคนกินแบบไม่สุภาพมั่งอะไรมั่ง มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของการทำ YouTube นะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ
ขอบคุณค่ะ